ในวันนี้นะคะคณะนิติราษฎร์ได้จัดแถลงข่าวเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีที่มีการแถลงข้อเสนอทางวิชาการ ห้า ปีรัฐประหาร หนึ่ง ปีนิติราษฎร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการนำเสนอข่าวสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากข้อเสนอจริงของคณะนิติราษฎร์นะคะโดยเฉพาะข้อเสนอให้ลบล้างผลพวงจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะซึ่งบรรยากาศล่าสุดนะคะประชาชนก็เริ่มทยอยมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วเพื่อที่จะร่วมฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ไปติดตามกับคุณลิซ่าหนุนอนันต์รายงานสดจากที่นั่นค่ะ
ค่ะหลังจากที่คณะนิติราษฎร์นะคะได้มีการออกแถลงการไปเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งวัตถุประสงค์ของแถลงการนั้นนะคะเพื่อให้ลบล้างผลพวงจากเหตุการณ์รัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะหลังจากที่แถลงการนี้ออกไปนะคะมีหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะวันนี้คณะนิติราษฎร์จึงจัดให้มีการแถลงข่าวเพื่อให้ผู้ที่ยังสงสัยเกี่ยวกับแถลงการนี้นะคะได้สอบถามโดยตรงค่ะ สืบเนื่องจากเหตุการณ์ครบรอบ ห้า ปีรัฐประหาร หนึ่ง ปีนิติราษฎร์ทางคณะนิติราษฎร์ได้มีการออกแถลงการเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเสนอให้ลบล้างผลพวงจากเหตุการณ์รัฐประหาร ซึ่งหลังจากมีการนำเสนอข่าวออกไปทำให้ประชาชนเกิดข้อสงสัยในรายละเอียดว่าการลบล้างผลพวงจากรัฐประหารมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างไรบ้าง ประกอบกับมีผู้ ประกอบกับมีผู้วิพากษ์วิจารณ์หัวข้อที่คณะนิติราษฎร์เสนอ รวมถึงผู้บัญชาการทหารบกนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อสื่อมวลชนว่าแถลงการของคณะนิติราษฎร์ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทยมากขึ้น นอกจากนี้นะคะทางคณะนิติราษฎร์ยังได้ทำหนังสือเชิญนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มารับฟังการแถลงข่าวและซักถามข้อสงสัย หลังจากที่นายอภิสิทธิ์ ได้รับจดหมายนะคะ ก็มีการ ปฏิเสธที่จะไม่มาร่วมงานกับคณะนิติราษฎร์ในวันนี้ค่ะ งานแถลงข่าวในวันนี้นะคะจะมีขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะและสำหรับในช่วงต่อไปนะคะบรรยากาศการซักถามบรรยากาศการแถลงข่าวของคณะนิติราษฎร์จะเป็นอย่างไรนั้นดิฉันจะรายงานกลับเข้าไปให้ทราบอีกครั้งค่ะคุณภัควิภาคะ
ค่ะขอบคุณคุณลิซ่ามากนะคะในช่วงหน้าเราก็คงต้องมาติดตามความคืบหน้าจากการแถลงข่าวของคณะนิติราษฎร์กันค่ะ